วันนี้ป้าแก้วบังเอิญนะคะ ไปอ่านพันทิปนะคะกระทู้ในพันทิป ก็มีกระทาชายนายหนึ่งนะคะ ตั้งกระทู้ว่าทำไม คนเฒ่าคนแก่แถวอีสานถึงชอบอยากให้ลูกให้หลานมีผัวฝรั่งกันนะคะ เป็น เขาโพสต์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนขอนแก่นแต่มาโตในปริมณฑล ผมสงสัยว่าทำไมเวลาที่ลูกสาวบ้านใดในภาคอีสานไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่มีเวียกมีงานทำจึงต้องให้หาผัวฝรั่งอย่างเดียวครับ และดูเหมือนคนหิวเงินมากครับทำไมเขาไม่สอนให้ลูกทำงานทำการดีๆ ที่ไม่ใช่หาผัวฝรั่ง เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลมีแฟนเพจสะใภ้เบลเยียมสะใภ้บาบาบา มาโชว์บนโลกออนไลน์ว่ามีผัวฝรั่ง จะทำให้ปลดหนี้มีบ้านมีรถ คือเขาไม่มีปัญญาสร้างเองหาเองเหรอครับ จึงต้องพึ่งผัวฝรั่ง เฒ่าๆ สรุปแล้ว ผู้ชายคนนี้ออกมาโพสต์ว่า ก็ไม่รู้เขาว่าคนเฒ่าคนแก่หรือเขาว่า ผู้หญิงไทยที่มีผัวฝรั่งแก่ๆนะคะไม่มีปัญญา หาการหางานดีๆทำเหรอ ไม่มีปัญญาสร้างบ้านสร้างอะไรเองเหรอ เฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ผู้หญิงไทยนะคะ ที่แต่งงานกับหนุ่มต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นแก่หรือเป็นอะไรก็ตาม นะคะ ถึงเขาจะมีผัวแก่ เขาก็ไม่ได้ไปเอาพ่อคุณนะคะมาทำผัว นะคะ เขาไปเอาฝรั่ง นะคะ แล้วการที่คุณเห็นเมียฝรั่งมาสร้างบ้านมาซื้อรถมาปลดนู่นปลดหนี้ปลดอะไรหนี้สิน เขาอาจจะแต่งงานไปทำงานนะคะ แล้วก็เก็บเงินรวบรวมเงินมาใช้หนี้ใช้สิน มาซื้อบ้านมาทำซื้อรถมาทำบ้านทำอะไรให้พ่อแม่เขามาส่งเสียลูกเขา พี่น้องเขาพ่อแม่เขาให้อยู่สุขสบาย ก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าผัวฝรั่งทุกคนเขาจะมาใช้หนี้ให้นะคะ การที่สาวไทยมีผัวฝรั่งก็เพราะ เขารักไงคะรักผัวฝรั่ง นะคะ ฝรั่งก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่สาวไทยไว้ใจสามารถฝากชีวิตกับเขาได้นะคะ การที่ เขา ล้มเหลวในชีวิตคู่นะคะกับผู้ชายชาติเดียวกันนะคะ สังเกตสิ เวลาเลิกกันผู้หญิงไทยกับผู้ชายไทย หลังจากเลิกกัน ลูกจะอยู่กับใคร ส่วนใหญ่ผู้หญิงรับผิดชอบลูกหมด แล้วพ่อของมันไปไหน หายหัวไปมีครอบครัวใหม่ ไม่สนใจ ส่งเสียเลี้ยงดู น้ำเชื้อที่มันปล่อยทิ้งไว้นะคะ ปล่อยให้เป็นภาระของผู้หญิงนะคะพอผู้หญิงได้ดิบได้ดีไปได้ผัวฝรั่ง ก็จะออกมาโพสต์สารพัดนะคะ ดูหมิ่นดูแคลนเหยียดนะคะผู้หญิง เพราะอะไรเพราะมีปมด้อยไงคะเหมือนกันเสียหน้านะคะก็เลยต้องว่าผู้หญิงอีกอย่างเขาไม่ได้ไปเอาพ่อของคุณมาทำผัวไม่ต้องไปเดือดร้อนนะคะถึงแม้เขาจะเอาเงินของผัวฝรั่งเขามาสร้างบ้านมาทำอะไรมาปลดหนี้ปลดสินมันก็ไม่ใช่เงินคุณมันก็ไม่ใช่เงินพ่อของคุณนะคะไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขานะ แล้วก็ เขาจะไปเอาเงินมาอย่างไรแบบไหนมันก็เรื่องของเขานะคะไม่จำเป็นจะต้องมานั่นมานี่ถ้าคุณคิดว่าความคิดของคุณ ดี ก็คิดในใจก็ได้ไม่ต้องมาคิดดังแบบนี้นะคะ มันทำให้รู้เลยว่า คุณเป็นคนแบบไหนเติบโตมาจากครอบครัวอย่างไรนะคะ การที่ผู้หญิงไทยไปเอาผัวฝรั่งแก่ๆนะคะ มันก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่นะคะหลายคนก็ได้ผัวรุ่นราวคราวเดียวกันหลายคนก็ได้ผัวฝรั่งแก่บางคน มันก็แล้วแต่นะคะวาสนาใครวาสนามันนะคะ เขาสร้างสมมาแบบนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งการล้มเหลวชีวิตคู่กับผู้ชายไทยก็เพราะมีผู้ชายไทย บางคนแบบคุณนี่ไงคะ ก็เลยทำให้ผู้หญิงไทยหันเหส่วนใหญ่หันเหไปเอาฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งเขาจะรวยกันทุกคนนะคะเขาช่วยกันทำมาหากินเขาไม่เอาเปรียบเมีย นะคะ ฝรั่งเวลาต่างคนต่างไปทำงานกลับมาเขาช่วยกันนะคะเขาช่วยกันเลี้ยงลูกเขาช่วยกันทำงานบ้านเขาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายต่างๆลองเป็นผู้ชายไทยสิถ้าผู้หญิงกับผู้ชายออกไปทำงานกลับมาถึงบ้านผู้ชายเหมือนจะตายลงนะคะเหนื่อยมากแล้วอีผู้หญิงที่มันไปทำงานนอกบ้านมามันต้องมาดูแลงานบ้านมาทำกับข้าวดูแลลูกดูแลผัวนี่มันเหนื่อยไม่เป็นใช่ไหมคะ นะคะ แต่กับฝรั่งเขาปฏิบัติกับลูกกับเมียเขาอีกแบบหนึ่งเขาจะช่วยกันเขาไม่เอาเปรียบนะคะในวันหยุดนะคะถ้าสมมุติว่า เมียทำงาน ผัวก็จะทำงานบ้านนะคะผัวก็จะทำงานบ้านช่วยทำงานบ้านดูแลลูกดูแลเต้านะคะแต่ผู้ชายไม่ผู้ชายจะคิดว่างานบ้านการเลี้ยงลูกเป็นงานของผู้หญิงนะคะแต่ผู้หญิงออกไปทำงานบ้านเงินก็ต้องเป็นของครอบครัวเฮ้ยมันเห็นแก่ตัวไหมนะคะลองสำเนียกดีๆคิดดีๆนะป้าแก้วไม่ได้ว่าผู้ชายไทยคนอื่นนะคะป้าแก้วว่าเจ้าของกระทู้นี้นะคะที่มาตั้ง กระทู้แบบ ห่วยแตกแบบตะกะ ควายมากนะคะเขาไม่ได้ไปเอาพ่อคุณนะคะ เขาไม่ได้เอาไปเอาผัวแก่เขาไม่ได้ไปเอาผัวแก่บนหัวพ่อคุณหรือเขาไม่ได้ไปเอาพ่อคุณหรือญาติฝ่ายไหนแก่ๆของคุณดังนั้นไม่ต้องเดือดร้อนนะคะ